สวัสดีครับ โอ้โห
อุ้ย วันนี้ใส่เกงส้มมีนัยยะอะไรวะพี่
ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน สุดยอด ขอขอบพระคุณนะฮะ ก็เลยเรียกว่าไม่ tie-in อะไรกันเลยนะครับ ตอนนี้นะ ต้องบอกคุณเลยว่ารถนะครับ ใครมีรถสีส้ม service วันนี้ ราคาพิเศษ บวกพิเศษ อ้าว นี่ไง คุณดูดิ คุณดูว่าก้าวไกลทั้งแผ่นดินไหม เป็นไงล่ะ ในที่สุดสีเราวางแผนมาตั้งแต่นานนมก็สำเร็จนะฮะวันนี้ขอให้ท่านนายกทิมพิธานะครับ รีบๆนะตั้งตั้งให้เสร็จตั้งให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวหวังว่าประเทศไทยก็จะ คุณมาดูนี่ดีกว่า อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เฮ้ย นี่มันเครื่องอะไรเนี่ย นี่มันเครื่อง Ferrari เรากำลังจะมีโปรเจกต์เว้ย บอกใครไม่ได้เลย บอกใครไม่ได้เลยว่าจะเอาเครื่องของ Ferrari สี่แปดแปด ไปใส่ เอส สองพัน ห้ามบอกใครเด็ดขาด ห้ามบอกใครเด็ดขาด
ได้ด้วยเหรอพี่แบบนี้
คุณรอดูสิครับ ผมบอกแล้ววันนี้ full function นะ คือก้าวไกลเนี่ยเขาส้มทั้งแผ่นดิน เดี๋ยว full function เนี่ยจะส้มแม่งทั่วโลกเลย คือเราจะไปเบอร์นั้นเลยนะครับ ด้วยกันนี่มีโปรเจกต์นี้แหละ Ferrari นะสี่ห้าแปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี แปด Flat Plane Crank นะฮะ อยากจะเอามาใส่พวกรถญี่ปุ่นซะเหลือเกิน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ คันนี้อ่ะไล่ตามพอยต์ไปก่อนแล้วกัน การเมืองพี่คุณบอกคุณกลัวอะไร
กลัวจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ยัง
กลัวจัดไม่ได้
อ่า
ก็ถามว่าน่ากลัวไหมต้องบอกว่าขณะที่เราถ่ายทำมันอยู่เนี้ย ความน่ากลัวลดน้อยลงแล้วนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเพื่อไทยเขาออกมาพูดแล้ว เพื่อไทยเนี่ยเขาออกมาพูดเรียบร้อยแล้วว่าเขาเนี่ยให้ทางพรรคส้มเนี่ยเป็นแกนนำแน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล ถือว่าแม่งสปิริตสุดยอด คุณรู้ป่าวว่าอะไรตอนนี้แม่งทำให้คนที่คือรักก้าวไกลแม่งก็โอเคกับเพื่อไทยไปด้วยแต่บางการกาครั้งนี้มันเหมือนแบบมันได้ทั้งสองนะ คือสองสองพรรคนี้ผมว่าแม่งได้กันหมด คนที่เลือกเพื่อไทยก็ไม่เกลียดก้าวไกลนึกออกไหมคือตอนนี้มันจะประเทศกำลังพัฒนาแล้วผมพูดแค่นี้ ช่องรายการที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ อันนี้ก็เข้ามา service นะ โอ ทู Sensor นะครับ อาจจะมีการจูนด้วยยังไม่แน่ยังไม่ได้ดูใบงานเลยนะครับ ต้องบอกว่า จี ที สาม อาร์ เอส นี่เราทำกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยมีคนอยากรู้ว่าสี Lava Orange มันเหมือนไหมขอ Lava Orange หน่อยครับมีไหมเล่มมันอยู่เล่มไหนคือดูอย่างนี้บางทีมันอาจจะไม่ค่อยเหมือน แต่ถ้าดูอย่างนี้คุณตกใจเลย คุณตกใจเลยเป็นไงล่ะ งงดิ งงดิ อ้าวงง เป็นไงล่ะ แต่ดูอย่างนี้บางทีมันไม่เหมือนนะ
อ่ะอ่ะถ้าเฉยจะแยกเลย
ถือแยกๆอย่างนี้บางทีมันจะไม่เหมือน
คนละสีเลย
อ่าใช่
คนละสีเลย
แต่พอมาอย่างนี้ปุ๊บ อุ้ย อุ้ยงงเลย เหมือนเป๊ะ นี่เหมือนเหมือนชง เหมือนชง
อะไรอะไร
เปิดอยู่อย่างนี้ อันนี้คือล้อของ full function นะฮะ สีเป็นไง ขอบนี่แบบบรอนซ์ทองนะครับ ก้านนี่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า dark matte bronze finish นะครับ สวยมาก งานสองชิ้นของเรานี่ต้องบอกว่ากรุบกริบกรุบกริบนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีต้องบอกเลยว่านี่ตัดล้อ ให้ Lamborghini คันนี้ สเปคดุมของรถที่อเมริกามันมีต่างกันนิดนึง พอพอใส่ไปปุ๊บไอตัวล็อกกับ center lock เนี่ยมันเหลื่อมอยู่ประมาณสักประมาณสามมิล ตัดใหม่ให้ทันที นี่เป็นไงฟังก์ชันแม่งสุดยอด สุดยอด อันนี้คือโรงงานต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันผิดสเปคกันมานะตอนนี้เราก็งานเราเยอะพอสมควรนะอ่ะสวัสดีครับ อันนี้ก็คือโฆษกนะฮะของ Full Function นะครับ
พัก Full Function
พรรค Full Function
ที่จะพักคิดถึง
Full Function คืออะไรอะ
<laughs>
โอเค ภรรยาฮะอ่ะมาออกกล้องมาออกกล้อง เดินควงสิควงสิควง
ขอฟ้องก่อน
ควงสิควงสิควง วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะครับอ่า
ท่านนายกกุดดี้
นายกของที่นี่
สอง นายกของที่นี่
นายกของ Full Function
นายกของพรรค Full Function
นะครับ อันนี้ก็ภรรยานะฮะ ต้องบอกว่าความคิดเห็นของการเมืองเป็นไง ไม่ต่าง นี่ไม่ต่างคือ
ไม่ไม่ไม่มีพรรคมีพวกค่ะเอ้ย
เนี่ยเหรอ ดูสีดูดูรองเท้าดูรองเท้า โอ้โห มาเต็มมาเต็ม ภรรยาเดี๋ยวไปส่งลูกแล้วไปส่งลูกละอ่ะล้ำลาล้ำลาแฟนๆ Channel Goody K หน่อยครับ
โอเคค่ะอยากฝากพรรค Full Function ด้วยนะคะ คิดจะซ่อมรถคิดถึง Full Function ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าด้านนอกนะครับ อันนี้ก็โอ้โห รถเยอะกว่าที่คิด บริการล้างนะครับ ก็มีเรื่อยๆเนี่ยรถตู้รถตู้รถบ้านเราก็ล้างอยู่นะ เห็นไหมเป็นไง นี่ฮะรถตู้อย่างนี้เราก็ล้าง อันนี้คันนี้แรปแรปสีไปกับเรา น่าจะกลับมาล้างเคลือบฟิล์มทำความสะอาดนะครับเทสลาเนี่ยก็คือเข้าไม่หยุดเทสลาเนี่ยอย่างนี้นี่เข้าไม่หยุดอยู่แล้วเทสลานะครับเข้าเรื่อยๆเข้าตลอดนะครับคันนี้ก็ฟิล์มใสรอบคันกรองแสงหลังคากันร้อนนะฮะอันนี้คือสูตรสำเร็จเลยนะครับคันนี้ จี อาร์ แปดหก เฮ้ยกุญแจมีไหมคันนี้คุณไปดูท่อก่อนท่อ full function ใส่ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยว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 จัดเลยดีกว่า เปิดให้ฟังเลยดีกว่า นี่ อันนี้เป็นท่อ Stainless Series Full Function นะครับ พร้อมรีโมท
เฮ้ยรีโมทมันเอาไปทำอะไร
รีโมทไว้เปิดปิดเสียง นี่นะครับเป็นสวิตช์ปิดอยู่ ก็ก็พอมีเสียงทุ้มขึ้นนะ แต่พอเปิดปุ๊บต้องบอกว่า โห ขายเองติดเอง ปลื้มเองนะครับ นี่เสียง จี อาร์ สี่สูบนี่ได้ขนาดนี้นี่ต้องบอกว่าสุดยอด แล้วเมื่อกี้มีแป๊บๆนี่ด้วยนะ คืออันนี้ถึงได้บอกว่าเรื่องของท่อเนี่ยให้เราดีไซน์ให้ เพราะว่าท่อเนี่ยไม่ใช่สักแต่เปลี่ยนเปลี่ยนนะนะครับ มันต้องดูด้วยว่าอย่างสี่สูบเนี่ยเขามีความแหลมอยู่แล้วนะ เนื่องจากจำนวนสูบเขาน้อยนะครับ แล้วก็เป็นบ็อกเซอร์ด้วยก็จะมีความโบร แบบเบื่อๆนิดนึงนะครับ ยิ่งเอามาใส่ท่อสแตนเลสเลยเนี่ยอาจจะมีแผดนะถ้าคนนี้ไม่ชอบอย่างเนี้ยเจ้าของรถท่านนี้นะฮะก็เป็นเขาเรียกว่ามีความแบบ รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่นิดนึงก็อยากให้แบบเออเงียบได้ด้วยก็เลยมีการใส่รีโมทวาล์วสวิตช์เข้าไปนะครับส่วนถ้าอยากจะซิ่ง ก็คือเปิดสวิตช์ปุ๊บก็ดังแล้วก็ลั่นแล้วก็ออกไม่แหลมมากต้องบอกว่าออกไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่งานฟิล์มโหงานฟิล์มคันนี้ต้องบอกเลยว่าอ้าวเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้เลยนี่ Lava Orange นี่ต้องเป็นรถ Lava Orange มา wrap สีดำแน่เลย อย่างคันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าไม่มี คือ Lava Orange เนี่ยสั่งกับรถ Taycan เนี่ยคือเขาไม่รับผลิตต้องบอกเลยว่ามีตังคุณก็สามารถสั่งไม่ได้ถ้าสั่งได้คุณอาจจะต้องรอนะคือตอนนี้เนี่ย Porsche เขาเป็นอย่างนี้ เวลาออกมาเขาจะมี Standard Color นะครับ คือสีพื้นแล้วก็มี Metallic นะถ้าใครเข้าไปเว็บไซต์ Porsche จะเข้าใจเลยสีพื้น Metallic แล้วก็ Special Color Special Color เนี่ยก็คือแบบเหมือนแบบตอนนี้ฟรีเพิ่ม สองแสน เพิ่ม สามแสน แล้วก็ พี ที เอส พี ที เอส เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น พี ที เอส แบบคำว่า พี ที เอส เนี่ยมันย่อมาจาก Paint to Sample นะก็คือกูจะทำ sample ส่งให้มึงอะในสมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็คือ Paint to Sample เก๊แหละพูดง่ายๆก็คือเอาสีที่คุณมีอยู่แล้วนั่นแหละที่ที่ Porsche เขามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาให้นะครับแต่ถ้าจะไปเลเวลนี้เนี่ยต้องเป็น พี ที เอส จริงๆคือสั่ง Paint to Sample จริงๆคือมันจะไล่เลเวลไปเลยฟรีแสนสามแสนห้าแสนล้านสามสองล้านกว่านี่คือค่าสีนะเฉพาะค่าสีนะครับถึงได้บอกว่าแล้วแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยมันก็จะมี พี ที เอส ไม่เหมือนกันนะครับนี่คันนี้นี่คือรถเนี่ยมาจอดรออยู่แล้วนะครับรอผลการเลือกตั้งนะพอเลือกตั้งผ่านปุ๊บเขาแรปเลยก็ถือว่าต้องบอกเลยว่าอันนี้คือส้มทั่วไทยทั้งแผ่นดินนะครับตอนนี้เนี่ยดูงานความเงาของเรานะฮะก็ สูสีหรือเทียบเท่าว่าเงากว่าสีจริงต้องพูดเลยนะฮะเพราะว่าเราเอาเลนเราแรปมาหลายคันละแล้วเราก็ได้ได้มีโอกาสทาบกับสีรถจริงอยู่บ่อยครั้งนะครับคือจะมีรถอยู่ที่อ้าวลืมคันนี้ไปเลยมัวแต่ส้มหลังจากพูดถึงพรรคสีส้มแล้วนะครับก็มาพูดถึงพวกธุรกิจสีเทาบ้างนะครับทุยไม่ใช่ รถสีเทานะรถสีเทานะครับคันนี้ก็เป็น Raptor นะฮะออกมาใหม่ๆเลยก็ต้องบอกว่า Raptor อย่างที่เรารู้กันคือเป็น อะไร ทุย Raptor เป็นนักร้องเหรอเป็นอย่างเงี้ยเหรอไม่เอา
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรง
Raptor ก็เป็นกระบะคนรวยนะครับแน่นอนว่าก็ต้องมีการดูแลนะพื้นผงพื้นผิวคันนี้ก็คือเป็นแรปใส รอบคันนะครับแรปใสรอบคันโดยฟิล์มบราฟุ้งนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถือว่าเป็นรถพรีเมียมไปแล้วนะ Raptor นะครับงานฟิล์มนะก็มีมาเรื่อยๆนะครับติดต่อเข้ามาได้ตลอดคนถามมาเยอะว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยคือที่ Full Function เนี่ยเด่นจัดไปทางเรื่องอะไรนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเด่นจัดที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องของการ จูนรถ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการจูนรถนะครับ อันนี้คือเด่นมาก จูนดีอ่ะ อันนี้ไม่คำคำว่าดีเนี่ยนะ แม่งวัดกันลำบากมากนะ ต้องให้เจ้าของเอาไปใช้แล้วชอบด้วยนะครับ นี่เรื่องท่อเราก็เป็นไง นี่ดูนี่ นี่ เอฟ แปด นะครับ ท่ออะไร full function คันนี้แหละ คันนี้แหละที่คุณเห็น ที่คนเห็นกันในคลิปว่ายิงไฟแบบ เอาคลิปขึ้นให้ดูหน่อย
นี่เขาเข้ามาทำไมอยู่
อันนี้เข้ามา service นะครับ น้ำมันเบรก เปลี่ยนล้ออีกชุดได้มั้ง เจ้าของวันนี้สั่งล้อไว้กับรถคันนี้ประมาณสามชุด วันนี้ก็คร่าวๆประมาณแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่องบริการ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ช่องบริการแรกเลย ก็คือ Cayenne คันนี้เข้ามาติดตั้งท่อ Akrapovic ทั้งเส้นนะครับ ทั้งชุด แหมเดี๋ยวนี้ดูๆไปท่อ Akrapovic เหมือนไม่เหมือน full function ก็สวยพอกัน <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นไทเทเนียมเนาะ สีแบบนี้เราก็มีทำนะครับ แต่ของ Akrapovic ก็แน่นอนแหละแบรนด์ดังนะครับ ได้แบบมาตรฐานแบบแน่นอนนะ แล้วก็มี carbon part ด้วยคันนี้นะฮะ ช่องบริการที่สองนะครับ Ferrari เอฟ แปด Tributo นะ คันนี้ก็เข้ามาแรงเกิน บอกเอาไฟออกหน่อย ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้นะครับ คันนี้มาเอาไฟออกนี่ คันนี้ใส่ท่อ full function นะ คันนี้ใส่ท่อ full function
อันนี้คือคันใน
ใช่ คันในคลิป คันในคลิปนะครับ อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อาทิตย์หน้าไม่ได้เห็นแล้วคันนี้ละ พูดอย่างนี้เลย อาทิตย์หน้าไม่ได้เห็นแล้วคันนี้ละ วันนี้โล่งๆนะครับ เริ่มเคลียร์ของออก พาคุณมาดูนี่ดีกว่า อันนี้เคยดูยังไม่รู้ เครื่องยนต์นะครับ เค ยี่สิบ ซี วัน ที่พล่ามนักพล่ามหนานะฮะ ได้มาถึงแล้วจากอเมริกานะฮะ สองเครื่องนะ นี่ใหม่แบบ brand new ศูนย์โลเลยนะ เดี๋ยวจะไปใส่นี่อันนึง ใส่สองพันอันนึงนะครับ ของมาหมดแล้ว พร้อมลุยแล้วนะฮะ ยังไง ยังไง มองผมโบ มุมโจโจผมก็มี อย่าคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มองผมโบ จริงๆ มุมผมโจโจผมก็มีนะครับ ผมบอกเลย ก่อนจะนิ่งพี่ซิ่งมาก่อนน้อง นี่ อันนี้ เค ยี่สิบ ซี วัน นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราจะใส่ใน เอส สองพัน เป็น Resto Mod หนึ่งคัน แล้วก็เป็น อ่า ดี ซี ทู นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็มี เอส สองพัน เข้ามาให้เห็นมากมายนะฮะ อย่างคันนี้ก็คือเราจูนไปแล้วแหละรอบหนึ่ง แต่ว่าเปลี่ยนกรอง GruppeM มานะครับ ก็ retune นิดหน่อยนะฮะ คือต้องบอกว่าการจูนของ Full Function กับกล่องที่เป็น Stand Alone เนี่ย มันคือมันละเอียดแบบเวอร์ชั่นแบบเต็มอ่ะ ฉะนั้นเวลาเปลี่ยนดาวอะไรนิดหน่อยก็ต้องมีการมาปรับจูนนิดนึงนะครับ วันนี้ด้านนอกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเต็มข้อนะฮะ รถก็มีแต่สีส้มนะครับ เพราะว่าคือก้าวไกลทั้งแผ่นดินต้องพูดอย่างนี้นะฮะ นี่ก็ส้ม นี่ก็ส้ม นู่นก็ส้มในห้องนั้นนะครับ ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่มันสีส้ม
หัวใจเอ้ยไม่ใช่รองเท้า
ถูกต้อง กระติกน้ำยังส้มเลย รองเท้าก็ยังส้ม โอ้โห สุดยอดนะครับ คันนี้เอ่อ Rolls Royce Ghost นะครับ ก็ออกมาเป็นรถโรงแรมของเรานะครับ ออกมาชำระล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับมีแต่คนบอกโห Ghost คันนี้แม่งสวยมาก โหดมาก ก็เป็น Black Badge Style นะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ Murder Out นะครับดำเงาสลับกับดำด้านนะครับ ก็มีล้อนะฮะ Barbican ยี่สิบสอง นะครับคือ โหดมาก คือต้องบอกว่าแบบระดับแรปเปอร์ระดับแรปเปอร์นะครับ รถที่จอดอยู่ด้านนอกก็ช่วงนี้ก็เป็น mix mix เนาะ เจ ดี เอ็ม บ้างนะครับ รถมาติดฟิล์มบ้างนะ Huracan Tesla นะครับ เข้ามาต่อเนื่องมาก Tesla นี่คือ ต่อเนื่องทุกวัน ต้องบอกเลยว่า wrap กันทุกวัน สีใสฟิล์ม สีใสฟิล์ม สีใสฟิล์มนะครับ สีใสฟิล์มกระจก สีใสฟิล์มกระจกนะครับ ก็เรื่องของกันร้อน อันนี้คือสำคัญที่สุด ขายดีมาก ห้าม้วนหมดไปแล้ว ต้องสั่งมาเพิ่มแล้วนะครับ นี้รอนานนิดนึง เพราะว่าของมาจากอเมริกานะครับ ก็วันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ คนต่อไปนะฮะคุณทิมพิธานะครับ เป็นรุ่นพี่กรุงเทพคริสเตียนผมด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่า ส้มรักพ่อนะครับ บ๊ายบาย อันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ